ฝันเห็นผึ้ง จะมีโชคอยู่ทางทิศใต้ มาจากคนผิวสองสี ระวังจะมีปัญหาความขัดแย้งกับคนใกล้ชิด จะมีเรื่องให้ต้องครุ่นคิดอย่างลึกซึ้งมากมาย จะมีความกังวลมากกว่าปกติ ความรัก คนที่มีคู่แล้วจะมีปากเสียงกันบ่อย ไม่เข้าใจกันบ่อย ถ้ายังไม่รู้จักอภัยให้กันและกัน คุณจะพบคนต่างเพศที่มีลักษณะต้องตาต้องใจ ไม่ว่าคุณยังโสดหรือไม่ก็ตาม ชอบใครรักใครให้ลุยเลย เพราะช่วงนี้มีโอกาสที่จะสมหวัง ดวงการเงินการงาน ช่วงนี้มีคนคอยยุแยงให้เจ้านายเข้าใจผิดในตัวคุณ แต่คนคนนั้นจะแพ้ภัยตัวเอง คุณแค่ขยันพยายามตั้งใจทำงานอย่างเดิมอย่างที่คุณเป็นก็พอ แต่มีดวงจะต้องขึ้นลงขึ้นศาล เสียเงินทองไปกับเรื่องคดีความ คนทำธุรกิจอิสระจะมีโอกาสเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างดี เลขนำโชค หกเก้า สามเก้า ห้าเจ็ด หนึ่งศูนย์เก้า สี่สี่ห้า สองเก้าสอง
ฝากกดติดตามช่อง Dream Lucky Number ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ